เอาล่ะท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dark Soul เวอร์ชัน Roblox <laughs> ชื่อแบบจริงๆมันก็คือชื่อนี้
Derelict.
ซึ่ง แล้วก็ตามเสียงGoogle Translate นั่นแหละนะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับระบบการเล่นของผู้เล่นใหม่กันว่า ต้องเล่นยังไงต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าตอนที่อยู่ไลฟ์สดเนี่ยยูบอกกับท่านผู้ชมเอาไว้ว่ายูจะมาสอนกับท่านผู้ชมคนที่เป็นมือใหม่กันทั้งหมดเลยแต่ยูก็ยังไม่ได้ทำสักทีเนาะก็แต่ว่าภายในคลิปนี้ยูจะมาทำจริงๆละแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจกับเสียงของตอนนี้ของยูนะเพราะว่ายูเพิ่งตื่นโอเคเนาะ <laughs> เกิดเริ่มต้นเลยเนี่ยท่านผู้ชมจะมาเกิดอยู่ณตรงนี้ก็คือมันจะเป็นกำแพงจะเป็นทางเดินจะมีแม่น้ำใช่ไหมจะมีเสาไม้นั่นแหละตอนช่วงต้นก็จะไม่มีอะไรมาก ก็ให้ท่านผู้ชมเดินไป แรกๆเราจะเกิดมาแบบไม่มีเสื้อผ้า มีเสื้อผ้าแต่ไม่มีเสื้อเกราะไม่มีดาบไม่มีอะไรอย่างนี้เนาะก็ให้เดินตรงไปซะจริงๆอ่ะเขาทำเส้นทางกันมาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่สังเกตเพราะว่าตอนที่ยูไปสอนน้องของยูเล่นแรกๆเนี่ยน้องของยูก็งงเหมือนกันเอ้ยพี่ทางไหนทางไหนอะไรยังไงบ้างคือเอาง่ายๆคือไม่รู้ทางซะบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นทางก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะน่ะเห็นไหมอย่างตอนนี้คือผู้เล่นใหม่ แต่อันนั้นนะเขาน่าจะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แบบ 100% เพราะว่าเขามีขวานอยู่ข้างหลังด้านหลังของเขาเป็นที่เรียบร้อยละเนี่ยเห็นไหมแต่น่าจะหลงทาง <laughs> เพราะว่าเขาน่าจะมาตรงแคมป์มาตรงเต็นท์เนี่ยน่าจะถูกตั้งแต่แรกตรงนี้มีที่ตกปลาด้วยนะเพราะว่าอัปเดตหน้าเนี่ยแต่ยูขอไปว่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำอาหารและการตกปลาเพราะว่าตอนนี้ยูเป็นยศ content creator ในกลุ่มของเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอย่างทางการเนาะ <laughs> พอหลังจากที่เราเดินมากันตรงนี้เสร็จเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อน้ากบเขียวไม่ใช่น้ากบเขียวดิแต่งตัวซะน้ากบเขียวเลยโอ้คนเยอะใช้ได้ตอนนี้ภายในเกมเนี่ยตอนแรกจากเดิมก็คือมีคนเล่นอยู่แค่200-300 คนแต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น3-4 พัน ใช่เกือบ 4,000 ละเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้อัปเดตเกมเนี่ยมันเป็นอัศวินพระอาทิตย์เข้ามาถ้าท่านผู้ชมถามว่ามาเริ่มแรกเนี่ยเราควรทำอะไรก่อนเป็นอย่างแรกสิ่งแรกเลยการที่ท่านผู้ชมมาถึงแคมป์แรกๆใช่ไหมท่านผู้ชมควรนั่งต้นไม้ก่อนเพราะต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นทั้งจุด save แล้วก็จะเป็นใส่พลังเวทให้กับเราแล้วก็จะมีพวกสต็อกของเนี่ยอันนี้สามารถใส่ได้แล้วก็จะมีรายละเอียดเกมอันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาล่าสุดเลยนี่เห็นไหมอ๋ออัปเดตใหม่ โอเค เกมเพิ่งอัปเดตไอ้แก้บั๊กต่างๆวันที่14จริงๆก่อนอันนี้มันก็อัปเดตไปแล้วเนาะ กันอันนี้ก็แก้บั๊กรัวเลย <laughs> แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เรา save เสร็จเนี่ยเราก็มาคุยกับคุณลุงคุณลุงเนี่ยจะเป็นทั้ง quest แล้วก็จะเป็นทั้งคนขายของเราก็ถ้าเกิดว่าเราหาของอะไรได้เนี่ยอยากจะขายกับคุณลุงก็สามารถมาขายได้เลยนะก็กดไป อ้าวเฮ้ยค้างอ้าว <laughs> นี่ shop แล้วก็มันจะมีอยู่2หน้านะก็อย่าลืมมากดด้วยมีทั้ง sell หน้า sell ส่วนอันนี้หน้า buy ก็คือการซื้ออุปกรณ์เริ่มต้นของเรานั่นเองแล้วก็จะมีโคมไฟด้วยแต่ซื้อไปสักหน่อยก็แล้วกัน <laughs> มาเพราะมันฟรีเลยนะ แล้วก็จะมี นี่ ขายของเราจะต้องการขายของอะไรแล้วก็สามารถเอามาขายได้ แต่บางอย่างไม่สามารถขายได้นะ อย่างเช่น พวกแหวนอะไรเงี้ยที่มันหาได้จากตามกล่อง มันไม่สามารถที่จะ craft ได้ แล้วก็จะไม่สามารถที่จะขายทิ้งได้ <laughs> แล้วก็พวกคัมภีร์ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะขายได้เนอะถ้าเกิดว่าเราได้ซ้ำพอหลังจากที่เรารับ quest เสร็จเนี่ยบางทีท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เห็นว่า quest มันให้ทำอะไรยังไงตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าช่วงต้นเนี่ยมันขึ้นว่าให้ท่านผู้ชมขุดแร่ copper แล้วก็แร่ tin เนี่ยให้มาขุดตรงนี้เนาะจะมีให้ขุดอยู่จ้ะนี่จะอยู่ใกล้ๆกับ หน้าแคมป์ของอันนี้เลย ในส่วนถัดไปเนี่ยการที่ท่านผู้ชมจะหาของหาทำชุดเกราะหนังช่วงต้นเนี่ยเพราะช่วงต้นเนี่ยมันจะไม่มีชุดเกราะ copper หรืออะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่มีมันจะเป็นแบบชุดเกราะหนังจ้ะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินมาทางนี้แล้วก็มารับ quest ช่วงนี้ได้เลยจ้านี่เห็นไหม เนี่ย quest มันจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ quest แล้วก็บ่อน้ำเนี่ยถ้าลงไปทำ quest เสร็จเนี่ยน่าจะเป็นการไปช่วยคนเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้แหวน ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ ได้ น่าจะเป็นแหวนเลือดจ้ะบวก 5% 5% เลือดถามว่าดีไหมก็สลับผู้เล่นใหม่มันออกจะดีนะ <laughs> ในส่วนวิธีการหาหนังก็หาจากเจ้าผู้นี้จ้ะ อ่ะโดนขัดไม่นะ นี่แล้วหลังจากนั้นมันก็จะ drop หนังมาจ้ะมาตัวที่สอง drop ไหมนี่เห็นไหม drop หนังมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วจ้ะแต่ก่อนที่ท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยจะมาตีพวกโจรเพื่อ drop หนังเนี่ยอย่าลืมรับ quest กันด้วยนะเพราะว่ารับ quest เนี่ยมันจะ มีให้ quest ให้ไปตีพวกโจรอยู่การที่ท่านผู้ชมรับ quest ช่วงต้นเนี่ยมันจะทำให้ได้ของได้ EXP ช่วงต้น ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากแนะนำให้รับจ้ะอย่างที่ยูบอกไปนะเสียงยูอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะเพิ่งตื่นสดๆร้อนๆเลยแล้วก็มาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดู เพราะว่ายูก็คิดมาว่าได้สักพักนึงแล้วแหละว่าท่านผู้ชมขอยูมาหลายคลิปแล้วยูก็ยังไม่ได้ทำสักที โอเคเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันก่อน ก็ถัดจากเต็นท์มามันจะมีปราสาทอยู่ตรงนี้จ้ะให้ท่านผู้ชมเนี่ยหลายๆคนเดินมาโอ้ย lag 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 ถ้าใคร lag เนี่ยปรับภาพเป็นระดับ5ก็พอนะไม่ต้องปรับระดับ10เพราะไม่งั้นก็จะ lag แบบนี้แหละจ้ะถามว่าทำไมยูถึงต้องให้เดินมาตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้นั้นมันมี ที่ฝึกซ้อมจ้ะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคุยไปเนี่ยมันจะมีให้ ผู้เล่นใหม่เนี่ยมาฝึกซ้อมต่อสู้ช่วงต้นเลย ก็ท่านผู้ชมจะได้รู้จากหลักการการหลบมอนแล้วก็การตีการ parry การอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็โล่เนี่ยแนะนำว่า ให้พกเอาไว้หน่อยก็ดีเพราะว่าเกมนี้สามารถเล่นได้เกือบทุกสายเลย ไม่ใช่เกือบทุกสายนั่นแหละ แต่เวลาจะเล่นจริงๆเนี่ยเวลาเอาลงสนามไปจริงๆเนี่ยมันก็จะ ถือไปได้แค่อาวุธนั้นๆเนาะแต่การอัพ stat เนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากนั้นจ้ะก็คือเราจะเล่นสายไหนก็ได้ ถ้าเราไม่ได้แบบติด combat หรืออะไรเงี้ยอย่างงี้ก็สามารถเปลี่ยนไปสายที่ตัวเองชอบได้ พอเข้าใจเนาะอันนี้ ถ้าเกิดว่างงอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างใต้คลิปเลย แต่ก่อนที่จะคอมเมนต์เนี่ยฟัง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 แล้วก็ฟังฟังให้เข้าใจกันก่อน ถ้าไม่เข้าใจจริงค่อยๆถามทีเดียวเนาะ <laughs> อ๋อใช่ใช่แล้วก็หลังปราสาทเนี่ยจากทางนู้นไปเนี่ยมันจะเป็นโซนทะเลทรายก็ใครอยากไปก็สามารถไปได้แต่ว่าภายในอัปเดตเนี่ย มันยังไม่มีอะไรดีๆมากที่เราจะต้องไปเนาะเพราะว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการ cooking เลยล้วนเลย เอาล่ะหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยทำทุกอย่างตามที่ยูบอกหมดแล้วเนี่ยก็มาพูดถึงในส่วนของเงิน แล้วก็ไอหินอัปเกรดตรงนี้กันไอตรงนี้เขาเรียกว่าหินอัปเกรดนะมันคือหินที่ใช้อัปเกรดชุดเกราะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีเกราะช่วงต้นเนาะก็แนะนำว่าให้อัปเกรดมันหน่อยก็ดี แต่สำหรับยูแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ยูเล่นเกมนี้มาช่วงแรกๆเนี่ยคือยูไม่เคยอัปเกรดเกราะเลยเพราะว่าตอนที่ยูเล่นช่วงแรกมันไม่มีการอัปเกรดชุดเกราะนะเนาะช่วงแรกก็ให้ท่านผู้ชมกด E ครั้งถ้าเกิดว่ามันขึ้น2อย่างอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอันแรกมันให้กด E แค่ครั้งเดียวอย่างที่2ก็คือการอัปเกรดก็คือตอนเราต้องกด E ค้างแบบนี้ นี่เราก็สามารถอัปเกรดดาบได้มันก็จะเป็นการเพิ่ม power ให้กับดาบของเราตามนี้นะส่วนของที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือแน่นอนหินอัปเกรดที่ยูพูดไปก่อนหน้านี้พร้อมกับเงินจ้ะยิ่งท่านผู้ชมอัปเกรดดาบ tier สูงเท่าไหร่พวกหินแล้วก็พวกเงินเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงตามก็ตามเลเวลน่ะนะ <laughs> แล้วก็เวลาการทำอาหารก็หลักการเดียวกันกับของการตีเหล็กเลยมันจะมีให้กด E ค้างแล้วก็กด E ครั้งเดียวกด E เนี่ยเป็นการนั่งแบบนี้มันเป็นการฮิวเลือดของเราเวลาเราลง dungeon เนี่ยเราก็สามารถใช้กองไฟไปได้แล้วเราสามารถก่อกองไฟได้ด้วยนะมาที่ shop แล้วก็ให้ซื้อไอ้เจ้านี่ไปFire Star ให้ซื้อไปด้วยแล้วเราก็ไปตัดไม้มาท่อนหนึ่ง ไม้ชนิดไหนก็ได้ตัดไปด้วยเวลาเราลงห้องบอสเนี่ยเวลาเราตายหรืออะไรเงี้ยเราสามารถจุดกองไฟแล้วก็นั่งพักได้มันจะเป็นการฮิวเลือดแต่ mana ไม่ได้ฮิวนะจ๊ะ mana คือข้อยกเว้น mana เนี่ยได้จากไหนได้จากการตีพวกมอนอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ไม่ใช่ว่า stat มันอาจจะเพิ่ม stat mana เนี่ยได้จากการ craft ชุดเกราะใหม่ๆแล้วก็ได้จากการสวมอุปกรณ์แต่พวกเลเวลเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านชมมันเกี่ยวไหมเลเวลเป็นการปลด limit skill ไอ้พวกกราฟด้านซ้ายมือนี่มันคือการปลด limit skill ของตรงนี้ในส่วนถัดไปการที่ท่านผู้ชมจะไปสถานที่ถัดไปได้นั้นท่านผู้ชมจะต้องผ่านสะพานไปให้ได้ก่อน ก็ผ่านสะพานยังไงก็เดินมาจากเต็นท์เนาะเต็นท์ช่วงต้นๆก็ตรงนู้นเดินขึ้นมาจากบนเขา มาตรงนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามองขึ้นมาเนี่ยจะเห็นปราสาทอยู่ตรงนี้อยู่จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเป็นปราสาทหรอกมันก็เป็นที่ข้ามสะพานไปที่ถัดไป ก็ให้ เดินมาตรงนี้นี่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็น barrier กันเอาไว้อยู่ตอนเริ่มต้นเนาะ ก็ให้เคลียร์ให้เสร็จแล้วแน่นอนไม่สามารถมีเพื่อนช่วยได้มันจะเป็นการวัดความสามารถของท่านผู้ชมว่าจะสามารถก้าวข้ามสะพานไปได้หรือไม่นี่ตรงนี้คือจุด save ตรงนี้คือบอสสะพานตอนนี้ถ้าเกิดว่าผ่านเสร็จเนี่ยท่านผู้ชมจะสามารถไปสะพานถัดไปได้ก็เดี๋ยวยูจะพาเดินไปไป let's go <laughs> ตุ้ม <laughs> เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะหลังจากที่ท่านผู้ชมผ่านสะพานมาได้แล้วเนี่ย ก็คือโอ๊ยลิ้นพัน เราก็ต้องมานั่งกองไฟไม่ใช่กองไฟมันคือต้นไม้ต้นบอนไซนะมั้งก็ให้มานั่งตรงนี้เลย แล้วก็ save แค่นั้นละจ้ะสุดท้ายแล้วคู่มือการสอนผู้เล่นใหม่ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวยูจะมาสอนทัวร์ไป map ต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าตอนเนี้ยคือมันมีจุดลับจุดไม่เชิงว่าจุดลับหรอกมันเป็นสถานที่ใหม่ออกมาเพียบเลย แต่ว่ายูยังไม่อยากจะพาไปจริงๆ อยากจะพาไปในอัปเดตนั้นๆเลยดีกว่า อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันจะมีสถานที่ใหม่ปราสาทใหม่อะไรใหม่มาโอ้มาเยอะมากเลย มันจะมีบอสอัศวิน แล้วก็จะมีพวกชุดเกราะอัศวินใหม่ๆเข้ามาด้วย แต่ยังไม่ได้มาตอนนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะคือที่ยูพูดไปเนี่ยก็คือหมายถึงพวกบอสพวกมอนเนาะแต่ว่าปราสาทอะไรเงี้ยมันมาแล้วสถานที่ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เขาปิดแล้วเขาก็ไม่ให้เข้าไป เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตแล้วก็ยังไม่ได้ ใส่โมเดลพวกตัวละครหรือว่าพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ เข้าไปในปราสาทเลยเขาก็เลยยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปทัวร์อะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของยูด้วยจ้ะ หรือว่ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้านล่างใต้คลิปด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆของช่องของยู โอเคจ้ะ see you again จ้ะแล้วเจอกันภายในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นการสอนทัวร์อาจจะเป็นการพาเปิด map ก็ได้ไป let's go แล้วเจอกัน <laughs>